ก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของเรากันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่ในเกมของ Roblox ผมใน map นี้อีกแล้วนะ Psychic Power Tycoon นะครับผมก็หรือว่าน้องก็จะรู้แหละเห็นชื่อคลิปละก็วันนี้เราก็จะมาเติมกันฮะเติมไซตามะกันนะครับผมก็ไปดูกันว่าไซตามะของเราเนี่ยจะโหดแค่ไหนจะเทพแค่ไหนก็ไปดูกันเลยนะครับผมไปบอกเลยว่าราคาแพงสุดด้วย DZeed-Shop ขายรหัส map All Star ในราคาถูก รหัส map All Star เริ่มต้นเพียง 39 บาทเท่านั้น กล่องสุ่มเทพเงาชาย 7 ดาวในเพียงงบ 99 บาท บอกเลยว่าราคานี้ถูกมากๆ และบริการกด game pass หรือรับฟาร์มทุกอย่างในเกม และทางเพจร้านมีเครดิตแจกฟรี สามารถเข้าลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม มาตอนนี้ทุกคนนี่เราก็จะมาซื้อกันนะฮะไซตามะของเราเหมือนว่าจะมีการอัปเดตใหม่นะครับผมนี่คือแต่ก่อนจะเป็นรูปอนิเมะใช่ไหมตอนนี้เป็นรูป Roblox แล้ว map ก็น่าจะเหมือนเดิมเนาะ ใช่น่าจะเปลี่ยนแค่อันนี้นะฮะมา ไซตามะก็คือพี่ทำการเปิดโหวตในชุมชนนะครับผมหรือใครอยากเข้าไปร่วมสนุกได้ก็พี่จะมีโหวตทุกๆวันนะฮะเกือบทุกวันสิบางครั้งดีกว่าไม่ใช่ทุกวันใช้ว่าบางครั้งแล้วกันอย่างเช่นมีแบบอยากทำแบบนี้กับแบบเนี้ยโหวตกันว่าอยากดู map ไหนก่อนหรือมีตัวละครซากุระสแตนเนี่ยอัปเดตมา 2-3 ตัวอยากดูตัวไหนก่อนให้โหวตกันอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือตอนนี้มีโหวตได้ของไซตามะกับเดกุนะที่เป็นเอกฉันท์เลยนะครับผม32โหวตนะฮะ ไซตามะนี่ชนะเอกฉันท์เลยนะฮะน้องๆโอ้ ก็มาตามร้องขอตัวที่แพงที่สุดก็กดไลค์คลิปนี้ให้พี่ด้วยแล้วเป็นกำลังใจนะฮะต่อไปก็จะเปลี่ยนเป็นเดกุบ้างกันเดกุราคาเท่าไหร่นะ แป๊บนึงนะ90พี่ต้องจัดแล้วไซตามะเพื่อนน้องๆ450โลกดไลค์นะเป็นกำลังใจจริงๆอุตส่าห์ตามโลมาเลยเนี่ยไซตามะไป โอ้โห เสียตังค์รู้สึกบาดใจเหลือเกิน ไปได้มาไซตามะ ไป ไม่ มาโอ้โหพลังเลยวะเดี๋ยวใจเย็นก่อนนะน้องชาย มาตอนนี้ก็อยู่ช่วงที่ยากจนที่สุดแล้วโอเคเก็บตังค์ ตังค์น้อยชิบหายเลย ใครมาเล่นก็ออนเวลาได้นะนี่มาแจกตังค์อยู่ มาไซตามะก็น่าจะเริ่มต้น 1,500 3,000 3,000 ไป 6,000โอ้โหหมดตัวแล้วนะเอาเลยมาเพื่อเงิน ability แรก750ขาดอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงขาดนิดนึง ขอ ability เรียกมาหน่อยเด้ เป็นอะไร book อะไรอ่านไม่ออกท่าอะไรวะน่าจะเป็นท่าต่อยเฮ้ยอะไรวะโอ้สเปรย์ฉีดยุงของไซตามะ <laughs> ถ้าใครดูคลิปถ้าใครดูเนี่ยการ์ตูนไซตามะเนี่ยวันพันแมนอ่ะจะรู้เลยไซตามะแบบเก่งมากแต่ตบยุงไม่ได้ <laughs> อะไรวะ มันปล่อยพลังยุงเหรอ จัดเลยโอ้ยนี่น่าจะเป็นโอ้โหจิ้งจอกเก้าหางนารูโตะมันน่าจะโหดมากดูดิ ไปอย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่าเริ่มต้นเนี่ยเราต้องเก็บตังค์เป็นกล่องนะฮะ ราคาดีนะราคากล่องละ1,000ดีโย โอ้โห โอ้ยมีป่าด้วยเหรอ เฮ้ย background ไหมเนี่ยเฮ้ยมึงเห็นป่า background จริงด้วยวะ <laughs> background ไอ้ป่า background โถ่เอ้ย นึกว่าจะมีอะไร อ้าวเธอสวัสดีจ้าน้องชายเอ็งคือนารูโตะใช่ไหม น่าจะโอเคนารูโตะแหละโอ้โห ไปดีกว่าแต่มันต้องมาเกิดส่วนใหญ่ไม่ต้องเกิดข้างนารูโตะตลอดเลยวะ ใช่ไหมคลิปก่อนก็นารูโตะใช่ไหมไม่แน่ใจนะคลิปก่อนโอ้โห นาบริตี้สองกันเลยดิไหนดูสิได้อะไรอ่ะเป็นโนวาพรทำหมัดแน่นอนเฮ้ยเอาเดี๋ยว มึงไม่โชว์เลยเหรอวะไซตามะเฮ้ย skill cooldown โคตรเร็วเย็ดแค่ดูนะดูนะ ฮึบ3 วิเท่านั้นโอ้เป็นการใช้หมัดต่อยพลังหมัดปะลูกหมัด นี่เว้ยเร็วเร็วหมัดพุ่งไปเร็วมากดีดี อันนี้จะตายละ วันพัดแมน หมัดซีเรียสจริงจัง มาดิอันนี้ก็เป็น ท่าไม้ตายวิชาพ่นยุงเอ้ยอย่า ไซตามะไม่ท่าเยอะแยะเอาผ้ายุงมาทำไมมาหมดความเท่เลยแบบก่อนซื้อใช้คือแบบหวังกับตัวละครนี้มาเยอะมากนะหวังไว้แบบสูงอะหวังโอ้โหมันต้องเท่มันต้องเทพเลยแบบนี้ ผิดหวังเลยว่ะผิดหวังไปนิดนึงอะโธ่ นิดเดียวเองอะกดไลค์เอาตังค์ก่อน กดไลค์เอาตังค์ โอเค เราสร้างกำแพงก่อนป้องกันตัวเองดอประตูเลเซอร์ มา รีบเราจะรีบสร้างชั้น2นะฮะ ว่าจะข้างของข้างบนจะเริ่มดีขึ้นละ รับอะไรได้บ้างโอเครับนี่ได้ละอันนี้ดีนะ Dropper Speed Up Boost คือจะทำให้เนี่ย drop ของเร็วขึ้น แล้วได้อันเนี้ยปุ๊บพี่จะรีบสร้างท่านของไอ้เครื่องนี้เยอะๆเลยเพราะมันเรามี ability นี้ประมาณ30 นาที รีบเลยนะรีบ ไม่ใช่นี้ต้องซื้ออันนี้นี่ว่าผิดอันชิบหายละไม่เป็นไรไม่เป็นไร เก็บตังค์ไว้เก็บตังค์ไว้ ไม่เป็นไร เชื่อปะ เราไหวกับไอ้นั่นเว้ยแอะ ไอ้นี่มันเลือกเล่นสุขุนะ เป็นเด็กใหม่โอ๊ยใจเย็นเดี๋ยวมึงเจอนะเดี๋ยวเจอกันนะน้องเดี๋ยวโอ๊ยบอสเกิดสวยร้อยพวกนี้มาตีเราค่อยเก็บตังค์เฮ้ยวิธีทางรวยโอ้ยจ้าน้องชาย มันใส่ตะมะนะเว้ยสุกุนะอ๋อสุกุนะอ๋ออะไรแกล้งเด็กหรือไม่ชอบเหรอ ไซตามะนะเว้ยพี่คือไซตามะหยอกเล่นหยอกรักรักไงรักจริงหยอกเล่นไม่จะต้องซีเรียสเนาะพี่รัก รักต้องหยอกกันเล่นหน่อย เดี๋ยวไล่เด็กออกแบบพี่ไอชอบแกล้งเด็กพี่ไอ toxic เลยเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ดี มาฆ่าบอสด้วยหน่อยเฮ้ยช่วยตีบอสเลยสิเฮ้ยไอ้ตัวแม่งไม่มาช่วยตีบอสเลย เฮ้ยไอ้พวกคนโหดอะอยู่ไหนกันวะ ไอ้นั่นก็ยืนดูอยู่นั่นแหละ โอ้โห
มันจะโกโก้จนที่ไม่ได้อะเออใช่ เออมาดิมาดินั่นแหละสวยลงมันแล้วมันวิ่งมาหาเราเลยนะ
ไกลละทุกคนตอนนี้มันจะตายแล้วเหลือ200จะตายแล้วเว้ยเอาดิเอามัน เอาโอ้ยเชี่ยโอ้โหเล็งกูใจเย็นจะตายแล้วตีตีซอยซอยซอยเก็บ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 เฮ้ยได้เงินมาอยู่ได้เงินอยู่โอ้ยได้น้อยไม่เป็นไร What the fuck? แก มึงอาจยิ่งนักเดี๋ยวเหอะลองไปตังก่อนแล้วเจอกันพวกมึง เดี๋ยวเจอปืน รอก่อน ซื้อตรงนี้ก่อน โอเค แหล่งได้ตังค์20,000อันนี้เท่าไหร่โอ้โหแสนแสนเลยเหรอพี่ โอ้โหเดี๋ยวต่อไปก็เป็นล้าน เป็นล้านนี่คือแบบ ร้องไห้อะ โอ้โห อดทนก่อนตอนเนี้ยเราอยู่ช่วงที่เขาเรียกว่ากำลังสร้างตัววัยรุ่นสร้างตัวนะตอนนี้เราซื้อ ability 3ก่อนมันถูกละ5,000เองตอนนี้เงินหมื่นแล้วเริ่มหาได้ละ ไหนดูซิ3คืออะไร เฮ้ย Oh my god ว้าว เป็นหมัดแบบหมัดปืนกลเขาเรียกว่าหมัดต่อเนื่อง หมัดธรรมดาต่อเนื่องจำชื่อแล้วหมัดธรรมดาต่อเนื่อง โอ้ เข้าไหมเนี่ย เข้าไหมเนี่ยเบาชิบหายหมัดละหักใส่ตะมะเลยนะเว้ยมึงก็จะหมัดเดียวจอดปะ คนสร้างคิดอะไรอยู่ ราคาต้อง450โลนะตัวนี้มันต้องโหดกว่าคนอื่นสิ ทำมาเบาเกิน <laughs> อยากร้องไห้เลยว่ะ เขาทำมาเบาเกินอะอะไรวะ มาตอนนี้เรามีเงิน110,000แล้วนะฮะเพิ่มการเล่นออนเวลาไปนี่แป๊บหนึ่งนี่ได้ว่า2-3ชิ้นละ2-3ชิ้นละตรงเนี้ยโอเคแล้วก็จะมาซื้อของกัน สัตว์เลี้ยงไซตามะเนี่ยเดาว่าต้องเป็นเจนอตแน่นอนเพราะเป็นลูกศิษย์รักไหนดูซิใช่ไหม ฮึบ ใช่จริงด้วยเว้ยน่ารักเจนอตเฮ้ยน่ารักว่ะเฮ้ยน่ารักนะเอาต่อไปอวตารแล้วก็ไปใส่เข้าไป นี่ไซตามะ หน้าไซตามะคือหน้ามันไม่ให้อ่ะหน้ามันแววเกิน แต่ชุดมันแบบก็ปกติแล้วมา ability ที่สี่ สัตว์คืออะไร Serious Side Step โอ้ไอ้ท่าแบบ step ซ้ายขวาซ้ายขวาที่มันสู้กับโซนิกอ่ะแน่นอน ไหนลองดูนะลองดูนะ Serious Side Step ปั๊บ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  บัวโซนี่ยังตายแล้วเนี่ยเอ้ยแตกละเอ้ยไม่ใช่อ้าวแตกใครวะไม่แตกเราดิ ตัวอะไรอ่ะ โอ้โอ้โหกูนี่เองอ๋อหมัดซีเรียสจริงจังเฮ้ยมึงโดนหมัดจริงจังไว้ดิกูไซตามะนะเว้ยซีเรียส นี่มึงเจอซีเรียส side step โอ้โหเดี๋ยวนะ อ้าวตาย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  ไอ้นี่พลังขึ้นเต่าเหรอมึงเจอหมัดปืนกลไซตามะไปหน่อยเฮ้อ
Nuclear launch.
วายวายวายมันลงให้ใครวะ มันลงจากใครวะเราปะโอ้ตัวนู้นโอ้รอดรอดโอ้คิดเยอะคิดเยอะไปหน่อยโอ้รอดเลยคิดเยอะไปหน่อยคิดเยอะไปหน่อย เอาสัก2 ability พอเนาะ ability 5อีกอันนึงเก็บไว้แล้วกัน เป็นซีเรียสพันหน้าเป็นหมัดจริงจังแล้ว เราสร้างชั้นที่3กันเลยนะนี่ ต่อไปก็200,000เนาะ200,000ข้างบนน่าจะหมดไปหลายแสนอยู่อีกหลายแสนอะอันนี้60,000 200,000แล้วได้ดาดฟ้าบันไดเท่าไหร่บันได100,000ปะจำไม่ได้ละบันไดก็ข้างถูกอะไม่ใช่110,000ต่อไปก็บันได โอเค ไอ้ recovery เนี่ยเดี๋ยวค่อยเอาก็ได้มันไม่จำเป็นขนาดนั้นนะก็คือเป็นการแค่รีเลือดนั่นแหละ เราฆ่าตัวตายเอาก็ได้ โอ้โหเวทเข้มไอ้นี่มันชอบกวนคนเนาะเนี่ย เฮ้อโอ้โห
Oh my god! Wow!
เย็ดเคมัน โอ้ยมันถอยเลยอ่ะมันโดนมันนึงมันหนีเลยอ่ะ โดนนึงหนีเลยอ่ะงงกูอ่ะซีเรียสพันข้อดีคือ cooldown โคตรเร็วเลยนะโป้งโคตรแรง skill 4เย็ดเค โอ้ย side step ปั๊บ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 เจอ side step กูหน่อย หมัดซีเรียสพัน ตายไหมยังไม่ตาย บังทำไมเหรอเฮ้ย หมัดซีเรียสพันหมัดยักษ์จะตายบอกเลยซิดอ่ะเจอแบบนี้ก็ซิดอ่ะ เนี่ยจริงอย่าหนีดิเฮ้ยจริงอย่าหนีดิเฮ้ย หมัดโอ้โหไม่สู้ว่ะ เรายังกระโปกอยู่ไงยังไม่ได้กระโปกอยู่ใจเย็นเดี๋ยวรอของครบนะไอเนี่ยไม่รอดอันนี้เราแค่ไม่แค่ skill เฉยๆอุ้ยแต่มันท่ามันโหดมากอะ แรงจัดเลยซื้อเรียบพันน่ะ เฮ้ยต้องแบบนี้ไซตามะแต่ขอแรงยัก damage 200-300อะไรแบบเนี้ยมันถึงจะเป็นไซตามะที่แท้จริงดูนะ โป้งโอ้โหอันนี้บัง โอ้โหมันน่าจะแบบแรงกว่านี้ไอ้ท่านี้ผิดหวังนิดนึงนะเนี่ยไอ้ท่าเนี่ย ผิดหวังนิดนึงอ่ะ ผิดหวังนิดนึง ไปเราไปสวมร่างไซตามะก่อนฮึบได้ speed ได้พลังกระโดดได้รีเลือดมาแล้วก็เจนอตมาได้เลือดมาอีก20โอเค มาใช้ได้ใช้ได้ต่อไปเราก็จะมาสร้างอะไรอันนี้อ่ะอันนี้สักนี่แล้วก็700,000แค่อันเดียวแล้วถ้าอันนี้มาเราคือรวยบอกว่าโคตรรวย ตอนนี้มีหน้าที่แค่รอแล้วก็ต้องรอเท่านั้น เอาเปิดกดแล้วก็เก็บตังค์ตรงนี้ อีก 40,000โอ้โหอีกกี่แสนวะเนี่ย500,000น่ะ500,000โอเคเดี๋ยวเราจะมาเจอที่ตอนพี่ได้700,000เลยนะซื้ออันนี้ โอเคครับตอนนี้น่าจะถึง700,000แล้วตอนนี้ปุ๊บนี่700,000แล้ว มาสิมาสิทำอะไรใครไว้น้องเดี๋ยวเจอกันซุปนี่เครื่องละแสนดับลงมานี่เครื่องละแสน หรือว่าเราได้เงินครั้งละแสนอ่ะรอบเนี้ยคือบอกว่ารวย รวย รวยแน่นอนนี่มาข้างล่างโอ้ยลงข้างล่างก่อนมันเอาใส่ใครวะเราปะ โอ้โห What the fuck? โอ้จริงด้วย ได้เลยไอ้โงกุลได้ เล่นแบบนี้ได้ นี่ศัตรูคู่อาฆาตเดี๋ยวจะเจอกัน มาตอนเนี้ยมีเงินซื้อ skill ได้เหลือๆแล้ว มาสิ recovery มา เฮ้ยที่6 7มากูได้หมัดอะไรมาไม่รู้สองอันเป็นซีเรียสอะไรสักอย่าง แล้วก็โหท่านี้จะโหดแน่เลยถ้าสุดท้าย น่าจะโหดแน่นอนอ่ะไม่มีท่าไหนกากหรอกมาดิ มา ยึบ เอาสร้างวอลป้องกันก่อนมาดิ ห้าวไอ้งูคุณฮะกูดูท่าใหม่บ้าง อะไรจะสร้างข้างบนเหรอเนาะ สร้างข้างบนเหรอ ฮะกูเปิดเลย อะไรครับไปไหน เอาลงมาแล้วลงมาแล้วเหรอ ลงใช้ทุกท่ากูใช้ทุกท่าอยู่ไหน ไปไหน ไปไหน โอ้โอ้โอ้อยู่ไหนวะท่ามันใหญ่ไปแสบตามากอะ มาดิโอ้โหไม่โดนเชี่ย มาดิโดน หมัดปืนกล หมัดต่อเนื่อง อันนี้ไหนวะงูกุล เจอท่าใหญ่ไปหน่อย อยู่ไหน เดี๋ยวเราได้อันนี้มาเพิ่มเลือด นี่เสื้อ450มาสู้กันตายไปข้างนึงอะ มาดิ ตัวฟรีจะสู้ไซตามะตัวเติมได้ยังไง ฮะเฮ้อมาปืนตัวต่อเนื่องแบบจริงจังนี้ มึงห้าวเหรอมึงดูใครกูเป็นใครท้อง ไซตามะเลยนะเว้ยไอ้นี่เดี๋ยวกูจำได้นะเหอะเดี๋ยวมึงโดน ออกเลยออกไปเลย ออกไปเลยว่ะ มาแล้วเจอไซตามะใครจะเอาลง เป็นไงนี่คือมีมเยอะไหม ทุกคนแบบเห็นมีมเยอะไหมแบบโงกุยกับไซตามะใครเก่งกว่ากันนี่ผลเฉลยมาแล้ว ไซตามะอยู่แล้วเป็นไง ใครมันจะตึงเนาะพี่มันได้มีแล้วน้องชาย ไซตามะเลยนะเว้ยเฮ้ยมึงจะดูถูกกันไปแล้ว แม่ มันรีบออกเหลือเกินนะยังล้างแค้นไม่สะใจเลยอ่ะ มันรีบออกเกิน เฮ้ย โอ้พลังไซตามะเดี๋ยวดูนะ skill แรกอ่ะรีวิวก่อน skill แรกเนี่ยเป็นการพ่นสเปรย์นะครับผมนี่ดู เอ้ย ถ้าโจมตีสุดท้ายจะน่าจะปากับขวดสเปรย์หรือฉีดสเปรย์แหละเหมือนปาขวดสเปรย์มากกว่าฮะ skill 2เนี่ยเป็น normal punch เป็นหมัดธรรมดานี่นะฮะ skill ที่3เนี่ยเป็นหมัดต่อเนื่องนะครับผมหมัดธรรมดาต่อเนื่องป๊อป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 นี่ skill ที่4เป็น serious side step นะฮะที่ใครดูใน ตอนสู้กับโซนิกเนาะนี่ท่านี้โอ้โหแบบโซนิกกระจายทุกทางถือว่าเด็ดเลย ต่อไปเป็น serious punch นะฮะเป็นหมัดแบบเขาจะหมัดเอาจริง โอ้มันหมัดใหญ่ๆแล้วต่อยอ่ะโคตรแรงได้เมตร43แรงจัด ต่อไปเป็นซีเรียสอะไรสักอย่างนั่นแหละน่าจะเป็นอะไรไม่รู้เป็นพลังเปล่า เนี่ยมันหรือมันต่อยหมัดสองข้างพร้อมกันไม่แน่ใจนะ ถ้าใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะต่อไปก็เป็นอะไรเนี่ย โอนิอะไรสักอย่างอ่านไม่ออกเดี๋ยวปล่อยใส่ใครวะ อย่านะโอเครอดนึกว่าปล่อยใส่เรามา ท่านี้ เหมือนโอ้โหเหมือนเป็นหมัดแบบจริงจังต่อเนื่องแบบรัวๆ serious punch อ่ะ น่าจะโหดแน่ๆจะเห็น damage เต็มๆแบบแป๊บนึงนะขออีกรอบนึง นะเรามาดู damage กัน เดี๋ยวหาตัวเลือดเต็มๆอันตีกับเต็มนะอันลองป๊อปป๊อปป๊อปโอ้โหสั่นโอ้ย น่าจะแรงกว่านี้นะมันเบาจังวะหมัดซีเรียสเลยนะเว้ยไซตามะเนี่ยโอ้โหเบามาก โอ้สำหรับคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะฮะสำหรับไซตามะเนาะ โอเคต่อไปเหลือก็นิวเคลียร์ข้างบนแล้วก็สร้างนี้เสร็จแล้วก็ด้านหน้า ครบละบอกเลยเสร็จแล้วได้เงินอีก 4-5 ล้านเนี่ยพอดีเป๊ะ เรียบร้อยเราสร้างเสร็จแล้วนะตอนนี้เงินแค่นั้นเหลือเฟือเพราะเหลือเหลือเลย5 ล้านอึฟต่อไปก็ไอ้นี่วออึฟอึฟนี่แล้วก็ระบบ security กันรักษาความปืนรักษาความปลอดภัยโอเคใช้เล่นไหนละกันใช้ใส่ใครดีนะไอ้นี่รับกันอยู่โล่งๆคนเดียวเนาะ ลากก่อนนะน้องชาย ป้องเอารอดเดเคมันเดินแมทริกว่ะเฮ้ยรอดเว้ยไม่เป็นไร ไปเดี๋ยวสร้างข้างหน้าบ้านก็เสร็จละ หน้าบ้านของไซตามะ ต้องมีนิวเคลียร์ โอ้ น่าจะเป็นเสกลูก น่าจะแบบ อันเนี้ยมันเป็นตัวเติมอ่ะ มันต้องแบบเป็นเจนอสเราขี่อะไรแบบเนี้ยแล้วปล่อยพลังนิวเคลียร์น่าจะเท่กว่า ใช่ เพราะเป็นตัวเติมไง อะไรอ่ะ rebirth อ๋อ มันให้เรา rebirth ได้ตรงนี้นะฮะ ขอพรจากเทพเจ้า โอเค ขอไม่ rebirth แล้วกันขี้เกียจเล่น ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ไล่ฆ่าคนไปก็ไม่รู้จะฆ่าใครมีแต่พวกแบบ มีแต่เด็กน้อยอ่ะสงสารก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้แล้วกันนะครับผมใครชอบไซตามะก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กระทืบไลค์ให้เลยนะครับผมไลค์เยอะยิ่งมีกำลังใจทำคลิปนะครับผมก็กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะว่าคลิปใหม่ๆของเราเนี่ยจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผมโอเคครับ bye bye กดไลค์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ